มื้อนี้ได้เมนูย่างพี่น้อง ลูกชิ้นเนื้อย่างเนี่ย สีไม้ อันนี้หมูหมูยออุบล กำลังเหลืองพี่น้อง หมูยออุบลบ้านบ่าวโหนกเด้อพี่น้องเนี่ย สั่งเข้าเจ้ามา นี่ก็ลูกชิ้นลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นเนื้อ เอามาเสียบเอาพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูย่าง มากินลูกชิ้นย่างนำกันเด้อพี่น้องลูกชิ้นย่างหมูยอย่างนำกัน หมูยออุบล แต่ลูกชิ้นนี่ลูกชิ้นหัวหินพี่น้อง อ่าเดี๋ยวมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆนำกันรสมื้อนี้ ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกๆท่านบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแก่นกินชม Channel เด้อพี่น้องเด้อ มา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 พี่น้อง เมนูย่าง อันนี้ลูกชิ้นเนื้อย่าง อันนี้หมูย่อย่างเด้อพี่น้องแถวเนี่ย อันนี้กุ้งกุ้ง กุ้งย่างพี่น้องเนี่ย บ่แม่นย่างกุ้งเด้อ เมืองย่างกุ้งหรือเมืองกุ้งย่างนี่แหละ อ่ะ อย่าไปพาดพิงถึงเขาเจ้าพี่น้อง ผักก็มีสลัด กะหล่ำ หมักแตงพี่น้อง หมักแตงอ่อนๆ พริก กับกระเทียมเอามาไว้แก้ม มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ เอา เบิ่งเนี่ยพี่น้อง เห็นบ่ ลูกชิ้น กุ้ง หมูยอ เอา เอาสับนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะมากินกันเลยพี่น้อง มีข้าวเหนียวคือเก่าเลยพี่น้องนี่ข้าวเหนียวข้าวเหนียว ผักอยู่ข้างล่างก็มีเด้พี่น้องนี่บ่มีมึงสิไว้ บัดยามมันหมดจังหยิบเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อ มาแซ่บๆกัน อันนี้ตำบักหุ่งกินกับตำบักหุ่งพี่น้อง ตำมะละกอ ตำปลาร้า มาเด้อพี่น้อง ก่อนเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจผมเก่าพี่น้องมามามา ทางไก่ทางไก่หาเขามากินนำกันพี่น้อง มาเด้อบ่าวโหนกมาเด้อ นี่ได้ หมูยออุบลเด้อนี่พี่น้องสั่งเขาเจ้ามา อืม มันหอมน้อง ย่าง อืม กุ้งก็หอมพี่น้อง กินเขียวๆนี่เผ็ดเด้อน้อง มันคือสั่นทำไมเนี่ย อืม แซ่บ เผ็ดขนาดนี้พี่น้อง อืมตำบักหุ่ง อืม ร่วมกุ้งร่วมกุ้ง หัวใหญ่ๆพี่น้อง จะโตแค่เนี้ย ขออนุญาตแกะกุ้งครับ อืม <coughs> เนี่ยพี่น้อง อืม อืม เบิ่งหัวพี่น้อง อืม มันขนาดเลยพี่น้อง อืม กาม อืม อืม มันมากเลยพี่น้อง หัวกุ้ง มัน หอมครับพี่น้อง แกะ มันซาแบบนี้พี่น้อง กุ้งปูเนี่ย ผมบ่ค่อยมักแบบนี้ แกะเราใครอยู่ ให้ผมมันนั่งแกะเนี่ยบ่ไหวหรอก มันเสียเวลา เดี๋ยวคนอื่นกินหมดก่อนไม่ไม่อย่างดอก บ่เด่นบ่เด่น ว่ามันดีพี่น้อง ปีใหม่ไปจัดเด้อพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่ มันดีขนาด เบิ่งดูหัวกุ้งโอ้ย ต้มยำคือสิแซ่บนะพี่น้องเบิ่งดู มันขนาด หัวเดียวอิ่มเด้อพี่น้อง อืม หัวใหญ่ครับพี่น้อง ใช้คำตาเหลือกเรื่องนึง ตำใส่มะกอกมันนิดนึง สมมะกอกผมเลย อิ่มแล้วพี่น้อง เหลืออย่างละสาม ลูกชิ้นสามไม้ กุ้งสามตัว หมูยอสามแผ่น หมูแตงแต่ละแตงเหลือสี่หน่วย เอา เอาพี่น้อง เดี๋ยวกินน้ำก่อน <coughs> อิ่มแล้ว เอา พี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อันใดดูบ่สุภาพบ่เรียบร้อยก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง เนื่องจากกุ้งก็ตัวใหญ่ ยัดเข้าไปแต่ละคำนี่โอ้คำตาเหลือกพี่น้องจังใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อที่กิริยามารยาทในการกินบ่เรียบร้อยบ่สุภาพดูมุมมาม ก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอาสำหรับนี้ก็เป็น เมนูง่ายๆพี่น้องเมนู ตำบักหุ่งหรือส้มตำบ้านเฮานี่แหละก็ หมูยอทอด เอ้ยหมูยอย่างกุ้งย่างลูกชิ้นย่าง แก้มกับผักสดคือมักแตงแล้วก็กะหล่ำแล้วก็ ทีนี้ สลัดพี่น้องแล้วมี เอาลูกโดดมาแก้มเมื่อกี้โอ้ซัดไปสาม หน่วยสามเม็ดเผ็ดจวด หยุดพี่น้องเดี๋ยวเผ็ดไร ตำบักหุ่งก็ ตำใส่ มะกอก แซ่บๆตำแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้าสำหรับมื้อนี้ก็ ขอขอบบุญขอบคุณหลายพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อจังใดก็ฝากนิดนึงพี่น้องฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังแรงใจผมมือเก่าเลยพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ช่องแก่นกินชมต้องจากลาไปก่อนไว้พบกันคลิปหน้าหรือคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญความสุขจะมาไกลความไข่มาเวียนลำลำเรื่อยๆตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้องสาธุ สำหรับมื้อนี้แก่นกินชม Channel จากลาไปน้องบ๊ายบายสวัสดีครับ